อ่ะอักษรสามหมู่กับการผันวรรณยุกต์ จำเฉพาะอักษรกลาง อย่าไปจำทั้งสามหมู่มันจำไม่ได้หรอก อักษรกลางเคล็ดการจำมันว่า
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
เออไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะท่องอย่างนี้ไม่ต้องเด็กตายสองทีเพราะอะไร เพราะว่าการผันวรรณยุกต์เนี่ยดอชดาตอประตักมันผันวรรณยุกต์ไม่ได้มันเป็นภาษาแขกเอาไว้เขียนบาลีสันสกฤต แล้วเคยสังเกตไหมว่าเคยลองใคร่ครวญไหมว่าทำไมเราถึงจำบทนี้ได้ ไอ้หมู่อื่นนะเราจำไม่ได้แต่อักษรกลางเราจำได้แล้วแม่งจำได้ทั้งประเทศเลย เพราะมันตลกโคตร ไก่แม่งดุชิบหายไปไล่จิกเด็กไอเด็กคนนี้แม่งก็อ่อนแอเหลือเกินถูกไก่จิกเสือกตาย แล้วถ้าตายก็ตายพิสดารเนี่ยนะตายไม่ตายที่ไหนไปตายบนปากโอ่ง มันตลกไทยที่รักสนุก เข้าใจป่ะเพลงชาติไทยที่รักสงบเนี่ยแต่ที่จริงเนี่ยไทยที่รักสนุก ถ้าไม่สนุกแล้วคนไทยไม่เอา จริงๆและการเรียนกับผมเนี่ยพอเรียนเนี่ยนะ อดีตนายกเนี่ยแทบทุกรุ่นเนี่ย เขาจะถามครูหนอนสอนเป็นไงบ้างสนุกมากเลยค่ะแม่งไม่มีใครเคยตอบเลยได้ความรู้มากเลยค่ะไม่มี <laughs> ไม่มีแต่ได้ที่ถามว่าได้ความรู้มากไหมมากชนิดแบบเออนึกไม่ถึงเลยเว้ย แต่ว่าทุกคนก็อย่างเงี้ยตอบเป็นเสียงเดียวกันก็ไม่ว่ากันนะตอบมาจะได้แค่นี้เจ็ดตัวนี้เท่านั้น ที่ใช้ไม้ตรีและไม้จัตวาได้ มันไม่ได้ว่าหมู่อื่นห้ามนะแต่มันไม่มีความจำเป็น อย่าไปสอนลูกสอนหลานว่าอักษรต่ำห้ามใส่ไม้ตรีไม้จัตวาอักษรสูงมันก็ใส่ไม่ได้ที่มันใส่ไม่ได้เพราะมันไม่มีความจำเป็น แต่อักษรกลางเนี่ยมันมีความจำเป็นมันจำเป็นตอนไหนตอนสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ไอเดิมเนี่ยมันผ่านได้แค่ปาป่าป้าป้าป๋าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นสมัยก่อนนะแล้วก็คำที่เรายืมมาจากภาษาจีนเนี่ยอย่างคำว่าเก่าอีเนี่ยเราไม่มีไงตอนนั้นเรายังไม่มีไม้ตรีเราก็เรียกไม่ว่าเก้าอี้ ทีนี้พอเราแปลสามก๊กกับไส้ฮั่นน่ะเราก็เจอไอ้สามก๊กเข้าไปอย่างเงี้ยให้ก๊กแม่งต้องต้องใส่ไม้ตรีได้เว้ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้ามันมีคำเดียวนะเราไม่มีปัญหาเราไปเจอไอ้ตั๋งโต๊ะอย่างเงี้ยไอ้ตัวละครเนี่ยตั๋งตั๋งโต๊ะถ้ามันมีตัวละครตัวนี้ตัวเดียวไม่มีปัญหาไอ้นี่มันก็จะชื่อตังโตะตังโตะตั้งโตะชื่อใดชื่อหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยมันมีเป็นสิบเป็นร้อย เราก็เลยเฮ้ย ท่านก็คิดกันไงอักษรกลางเนี่ยต้องให้มันใส่ไม้ตรีและไม้จัตวาได้ ไม่งั้นมันมันถ่ายเสียงชื่อจีนไอ้สองเรื่องนี้ไม่ได้ว่ะมันไม่มันไม่สำเร็จประโยชน์เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคิดขึ้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งคือเรื่องนี้ผมเป็นคนเดียวในประเทศนะที่รู้ คนอื่นเนี่ยแม่งรู้ผิดผิดหมดแม่งอธิบายหาอะไรกันมั่วเช็ดเม็ดแล้วบอกคิดสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะว่าไปเห็นสมุดไทยซึ่งมันมีจินดามณีฉบับ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วมันมีเรื่องไม้ตรีไม้จัตวาเนี่ยเขียนอยู่ด้วย ไอ้หอกไอ้สมุดไทยเล่มนั้นเนี่ยมันเขียนในสมัยรัชกาลที่สี่กรุงรัตนโกสินทร์ แต่มันเขียนถึงเรื่องจินดามณีสมัยพระบรมโกศทีนี้ไอ้คนสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยมันมีความรู้แล้วว่าอักษรกลางมันผันตรีกับจัตวาได้มันก็ไปเขียนเติมลงในสมุดไทยเล่มนั้นเข้าใจป่ะ เนี่ยนักวิชาการเนี่ยมันสั่งกระบวยมากมันไม่มีวิจารณญาณที่ดี มันไม่มีความจำเป็นไงสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอ่ะ เข้าใจป่ะมาจากเรื่องนี้เลยนะมาจากสามก๊กไซฮั่น และไอ้คลิปการผันวรรณยุกต์เนี่ยผมก็ทำไว้แล้วนะคลิปคลิปนี้ดีดีหน่อยไหมรู้สึกว่าคนดูจะประมาณนน่าจะเกินเจ็ดสิบ <laughs> อ่ะจบไปแล้วนะหมู่หนึ่งอักษรกลาง มันเป็นหมู่เดียวที่ใส่ไม้ตรีและไม้จัตวา ไอ้หมู่อื่นเนี่ยมันใส่แค่ไม้เอกไม้โททีนี้เรามีไม้เอกกับไม้โทอ่ะแต่ภาษาไทยเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยมันต้องผันให้ได้ครบห้าเสียงนะ แล้วอันเนี้ยบรรพบุรุษเราเนี่ยแม่งคือชาติที่ฉลาดที่สุดในโลกไอ้ที่เขาแยกอักษรสูงอักษรต่ำเนี่ยเพื่ออย่างนี้เลยเพื่อวัตถุประสงค์นี้ให้มันจับคู่กัน เดิมเนี่ยมันมีวรรณยุกต์แค่สองรูปแต่ก็ผันได้ครบห้าเสียง โดยเอาอักษรต่ำคู่ กับอักษรสูงเนี่ยมาแจกลูกเรียงกัน อักษรต่ำคู่ทำไมถึงเรียกมันว่าต่ำคู่ก็คือต่ำคู่เนี่ยมันจะมีคู่เสียงเป็นอักษรสูงเช่นคอคู่กับขอชอคู่กับฉอทอคู่กับถอพอคู่กับผอเข้าใจยัง เราจึงเรียกมันว่าอักษรต่ำคู่ คือคนไทยเนี่ยทำอะไรเนี่ยมีเหตุผลตลอดแต่ว่านักวิชาการบ้านเราไม่รู้เพราะว่าไม่ศึกษาภูมิปัญญาบรรพบุรุษ มีอย่างที่ไหนวะเขาถามถึงตำราหลักภาษาไทยบอกว่าเออเล่มที่ใช้อ้างอิงได้คือเล่มของเคมบริดจ์ เฮ้ยหลักภาษาไทยมึงไปอ้างอิงเคมบริดจ์มันก็หมดเดี๋ยวว่าบรรลัยเดี๋ยวว่ามึงไม่อ้างจินดามณีวะ แล้วผมนี่กว่าจะรู้เรื่องพวกนี้นานๆนะไอภาษาสมัยอยุธยามันอ่านยากโคตรคืออักขระวิธีมันไม่เหมือนสมัยรัตนโกสินทร์ผมภาคเพียรแกะอยู่นานเป็นปีๆหลายปีอยู่กว่าจะมาสอนได้ มันก็จะได้อย่างนี้คาขาค่าค้าขาเห็นไหมไอ เสียงโทเนี่ยมันก็จะมีสองสองรูป ก็คือตรงตามรูปเนี่ยก็คืออักษรสูง อักษรต่ำมันจะไม่ไม่ตรงตามรูป นะมันก็ไม่มีความจำเป็นไงคุณจะใส่ไม้ตรีกับอักษรต่ำทำไมเพราะว่ามันใส่ไม้โทมันได้เสียงตรี คุณจะใส่ไม้จัตวาทำไมคุณก็เอาอักษรสูงมาคู่กับมันดิ มาก็จบแล้วไง ทีนี้มันเป็นปัญหาตรงต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมันไม่มีคู่เสียงเป็นอักษรสูง เช่นงอไม่มีหงอ ยอไม่มีหยอมอไม่มีหมอรอไม่มีหลอวอไม่มีหวอไอคนคิดนี่อัจฉริยะนะเฮ้ยทำไมจะไม่มีวะก็เอาหอมานำมันเด็ก หอนำนอมันก็กลายเป็นตัวหนอ เข้าใจยังวิธี อัจฉริยะไหม อัจฉริยะไหม เพราะฉะนั้นไอตัวที่มีหอนำเนี่ยมันจะก็คุณสมบัติมันจะเหมือนอักษรสูง ก็คือตอนมันไม่มีวรรณยุกต์เนี่ยมันเป็นเสียงจัตวา หนออาหนา ไม่เอกหนาไม่โทหน้า ขออาขาไม่เอกขาไม่โทค่ามันเหมือนกันเดะเลยแล้วพอมามาเรียงกันเนี่ยมันก็ครบห้าเสียงเลยไงนี่อัจฉริอัจฉริยะชัดๆชาติเดียวในโลก อักขระวิธีแม่งสุดยอดและอันนี้เนี่ย <coughs> สมัยอยุธยานะ สุโขทัยยังไม่มีวิธีนี้ เริ่มมีตอนอยุธยา แต่ผมไม่ค้นแล้วนะว่ามันเริ่มรัชสมัยไหนเพราะว่าค้นเจอมันไม่ได้ประโยชน์ไงเข้าใจปะเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเนี่ยผมจะไม่ไปรู้มันเลย รู้เฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์แค่นี้เราก็จะเข้าใจแล้ว ทีนี้ไอ้การผันวรรณยุกต์เนี่ย มันไปยากตรงอักษรต่ำ เพราะอะไรเพราะว่ามันผันได้ไม่ตรงตามรูป นะ คออาคาไม่เอกค่าไม่โทคานออานาไม่เอกหน้าไม่โทนา หลักของมันเนี่ยอักษรต่ำเนี่ยก็คือพอเวลาเห็นเนี่ยให้บวกหนึ่ง เห็นเอกเป็นโทเห็นโทเป็นตรี หลักมันคืออย่างนี้เลยนะมัดเอาไว้สอนลูกเนี่ยสบาย
เนี่ยตอนกิ๊กๆอะ
จดยิง <laughs> เดี๋ยวมีไฟล์เสียงให้ฟังด้วย นะหลักของมันก็คืออักษรต่ำเนี่ยเห็นบวกหนึ่ง เห็นเอกเป็นโทเห็นโทเป็นตรี เวลาจะเขียนหลักก็คือลบหนึ่งจะเขียนตรีใส่โทจะเขียนโทใส่เอก ง่ายเลยไหมชีวิต ง่ายเลยไหม แล้วนี่ผมคิดเองนะ ผมนั่งคิดอยู่หลายปีมากว่าผมจะคิดไอ้เรื่องนี้ออกอ่ะ คิดนานมากว่ากูจะพูดยังไงให้มันชัดวะ ชัดเลยไหมเข้าใจไหมแล้วอันเนี้ยคือความที่เขาเอ่อบรรพบุรุษเราเนี่ยเอาอักษรต่ำให้มันผันด้วยวิธีนี้เนี่ยเพราะว่าความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยคำในภาษาไทยมันต้องการเสียงห้าเสียง คือถ้าให้มันผันเอกได้เอกผันโทได้โทเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีเสียงตรี เข้าใจไหม งงตรงไหนถามเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ไปทั้งชีวิต แล้วจะเขียนหนังสือไม่ผิดอีกเลย เข้าใจยังว่าทำไมหนูเนี่ยต้องเอาหอมานำ เพราะอย่างนี้แล้วมัน make sense กว่าเขียนนอสระอูไม่จัตวา make sense กว่าเยอะ เพราะหอนอมันกลายเป็นหนออะไรไง หนออูก็หนู ถูกป่ะ ทีนี้พวกที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็บอกทำไมไม่คิดวรรณยุกต์ให้มันตรงตามรูปไปทุกอันเลยไม่ได้เว้ยมันเป็นการทำลายโครงสร้างทั้งหมดเลยแล้วมันภาษาไทยจะไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปภาษาไทยจะคำนึงถึงสองเรื่องนะ ความสมเหตุสมผลกับความสละสลวย แต่ว่าเอาเอาพูดให้เข้าใจชัดเนี่ยก็คือง่ายกับงาม ถ้าอ่านแล้วไม่ง่ายเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยที่ดี คำเป็นคำตาย คำเป็นคำตายที่เราเรียกมันว่าคำเป็นคำตายเนี่ยมันมีเหตุผลนะ คำเป็นคือคำที่ผันวรรณยุกต์ได้ คำตายคือคำที่ผันวรรณยุกต์ไม่ได้ จบเลย ง่ายไหม ทีนี้เนี่ย นิยามมันมาเปลี่ยนตอนสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยแหละไอ้เรื่องสามก๊กเนี่ยแหละ คือเดิมเนี่ยคำตายมันผันไม่ได้มันก็จะเป็นสามก๊ก ทีนี้ถ้ามันมีคำเดียวอ่ะรัชกาลที่หนึ่งก็จะยอมทีนี้แม่งมีหลายคำไงไอ้คำว่าโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะอย่างเงี้ยเดิมมันผันไม่ได้นะชื่อไอ้ตังโต๊ะมันจะเป็นตังโตะ ถ้าก็เลยเฮ้ยคำตายต้องอนุโลมว่ะให้มันผันได้ด้วย แน่สิ่งที่คำตายเนี่ยคำตายคำเป็นเนี่ยปัจจุบันมันต่างกันก็คือคำตายมันไม่มีพื้นเสียง พื้นเสียงของตัวอักษรเนี่ยอักษรสามหมู่เนี่ยอักษรกลางกับอักษรต่ำพื้นเสียงมันเป็นเสียงสามัญ ก ค ง เนี่ยมันเป็นสามัญ แต่อักษรสูงเนี่ยพื้นเสียงมันเป็นจัตวา ขอชอถอผอฝอ เฮ้ยพอเป็นคำตายเนี่ยพื้นเสียงมันหาย มันไม่มีเสียงสามัญกับเสียงจัตวาอันนี้คือนิยามใหม่ คือผมไม่ได้ทำในเรื่องพวกนี้มาให้นะเพราะมันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิต แต่ว่าพูดให้รู้มันเป็นเกร็ด ว่ามันคืออย่างนี้อย่างนี้เราจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันเรียกว่าคำเป็นวะทำไมเรียกมันว่าคำตายวะ ก็สาเหตุมันคืออย่างนี้ไง เข้าใจป่ะแล้วคนไทยเนี่ยนะเวลาเรียนอะไรแล้วไม่เข้าใจที่มานะแม่งหงุดหงิด แม่งหงุดหงิดและภาษาไทยเนี่ยเป็น วิชาที่หลายคนเรียนแล้วหงุดหงิด ใช่ไหมเรียนแล้วรู้สึกแม่งเรียนทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรียนแบบที่ผมสอนเนี่ยนะพอแล้วไปใช้ในชีวิตคือเราจะไม่เรียนว่าคำนามมีกี่ประเภทคำสรรพนามมีกี่ประเภทเพราะชีวิตจริงนักแปลไม่เคยคำนึงถึงเรื่องพวกนี้เลยนักเขียนก็ไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้ เข้าใจปะแล้วเราไม่สนใจหรอกวิเศษนู่นนี่นั่นไอ้นี่มันจะต้องเรียงอย่างนี้ไปอย่างนี้อะไรประธานกริยากรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ภาษาไทยแม่งเป็นภาษากวีเราเขียนหนังสือด้วยร้อยกรองกันมาเนี่ยเจ็ดร้อยปี ร้อยแก้วเนี่ยเราเพิ่งเขียนกันมาไม่กี่สิบปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่เคร่งครัดไวยากรณ์ทีนี้ไอ้วิธีจำคำตายเนี่ยมันมีเกณฑ์พิจารณาดังนี้อ้อแต่เดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้ก่อนคือถ้ามัดไปสอนลูกเนี่ยต้องเปลี่ยนให้สอนคำเป็นแทน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยแยกแยะตัวสะกดไม่ถูก เขาเห็นคำเอ่อว่ายานอย่างเงี้ย ยานไอ้ที่เอาเอ่อนอนเนนสะกดเนี่ยเขาก็เฮ้ยมันแม่อะไรวะ หรือเห็นคำว่าชาญ ชาญแบบชำนาญนี่ยอหญิงสะกดเฮ้ยมันแม่เกยแล้วเปล่าวะมันยออย่างเงี้ยเขาจะงง เข้าใจปะและแต่คำคำเป็นเนี่ยมันมีไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันมีแม่กลยากแม่เดียว นอกนั้นแม่กงเนี่ยมันงองูตัวเดียว แม่กลมมันมอม้าตัวเดียวแม่เกยมันยอยักษ์ตัวเดียวมันไม่ยากแต่คำตายเนี่ยมันยากแม่กดอย่างเดียวเนี่ยมันสะกดได้สิบแปดตัว เข้าใจป่ะเอาคำตายไปสอนเด็กเด็กมึนนะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สะบดอย่างเงี้ยเราเห็นถอถุงสะกดอ่ะเราก็รู้ว่ามันอยู่แม่กด เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเด็กโตเนี่ยเอ่อจะเรียนด้วยวิธีจำคำตายอย่างเดียวซึ่งวิธีการพิจารณามันอย่างนี้มันไปดูแม่ก่อน ถ้าสะกดด้วยแม่กกกดกบ นะมันก็จะเป็นคำตายตลอดไม่สนใจเสียงสระอย่างยกตัวอย่างคำว่าชัดชออะดอดอชัดชออาดอชาติ มันเป็นมันเป็นคำตายทั้งคู่เพราะมันสะกดด้วยแม่กดเข้าใจป่ะมันไม่สนใจเฮ้ยไอ้นี่เสียงสั้นไอ้นี่เสียงยาวซึ่งถ้าเราไปอ่านตำราตำราแม่งเขียนผิด แม่งเขียนว่าผสมสระเสียงสั้นคือเขียนงั้นผิดนะข้อหนึ่งมันต้องอันนี้ แล้วถ้าไม่มีตัวสะกดอ่ะค่อยมาดูเสียงสระ ไม่มีตัวสะกดเนี่ยผสมสระเสียงสั้น เช่นจะดุเตะ อ่ะมาต้องดูตรงนี้ อันนี้มันจะเหมาะกับการสอนลูกมาก เวลาให้ลูกแยกสระเสียงสั้นเสียงยาวนะให้ทำอย่างนี้ ให้ใช้มือสองข้างอ่ะดูดูอย่าเพิ่งจด อ่ะอาอีอีอืออืออย่างเงี้ยไล่ไปให้ครบเลยแล้วซ้ายตาย ซ้ายกับตายมันสัมผัสกัน
ตายขวาเป็น
มันจะจำง่ายเข้าใจป่ะคือคนไทยแม่งต้องมีเทคนิคมีเคล็ดลับนู่นนี่นั่นแล้วกว่าผมจะคิดแต่ละเรื่องได้เนี่ยมันใช้เวลา คำตายกับการผันวรรณยุกต์อักษรสูหมูเลยผันวรรณยุกต์ไม่ได้มีเสียงเอกเสียงเดียว เช่นฉะฉักชา ทีนี้ไอ้ตำรามันชอบสร้างความวุ่นวายให้ชีวิตเราอย่าไปซื้อมาอ่านนะตำราภาษาไทยเนี่ย มีเล่มเดียวที่ซื้อได้เนี่ยมันชื่อแก่นภาษาพาสนุกแต่มันไม่มีที่ซื้อแล้วเพราะว่าผมเขียนคู่กับดรอนุชิตล้ำยอดมรรคผลทีนี้จะพิมพ์ซ้ำเนี่ยจะพิมพ์ คิดจะพิมพ์หลายครั้งนะแต่ว่าคุยกันทีไรเนี่ย ตกลงกันไม่ได้สักทีผมว่าอาจารย์ไม่ต้องแก้แก้เฉพาะที่มันผิดพออาจารย์ไม่ได้มันต้องปรับเนื้อหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผลสุดท้ายผมเลยไม่พิมพ์ละ ในเคล็ดวิชาแปลมีเรื่องพวกนี้ผมใส่ไว้ในเคล็ดวิชาแปลด้วย อักษรกลางผันวรรณยุกต์ได้สองรูปพื้นเป็นเสียงเอก ก็คือจะจะจะ จัก จักจัก จากจ้าจาก คือมันตรงตามรูป อักษรสูงนี่หมูเลยมันผันไม่ได้แต่ตำราไม่ชอบไปเขียนให้สับสน ใส่วรรณยุกต์โทได้อีกรูปหนึ่งได้เสียงโทแต่คำเหล่านี้ไม่มีใช้ในชีวิตจริงเขียนมาทำหอกอะไรเราไม่ต้องเขียนก็ได้บางเรื่องอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้อักษรกลางเนี่ยตำราส่วนใหญ่เนี่ยผิดนะ ไปบอกว่าผันเสียงจัตวาได้อีกเสียงหนึ่ง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเวลาพิจารณานะใช้วิจารณญาณคือเรียนกับผมเนี่ยเอาไปทำข้อสอบเนี่ยตกนะ เพราะผมสอบภาษาไทยเนี่ยโอเน็ตเนี่ยมีอยู่ปีนึงเนี่ยของเด็กมสามเนี่ยผมได้หกเต็มสิบคือผมนั่งทำไปสิบข้อ แล้วผมก็ดูเฉลยผมได้หกคะแนนมีอีกปีนึงผมไปนั่งฟังแบบบรรยายเนี่ย เขาเฉลยข้อสอบโอเน็ตมหก แล้วอาจารย์ก็ฉายขึ้น powerpoint อย่างเงี้ยผมก็นั่งทำไปสิบข้อผมก็ได้หกเต็มสิบอีก เพราะฉะนั้นในความรู้แบบผมเนี่ยเอาเอาไปสอบไม่ได้ นะ ทีนี้มันยากตรงเนี้ย ตรงอักษรต่ำ อักษรต่ำคือเรื่องยากยากขั้นไหนยากถึงขั้นราชบัณฑิตเข้าใจผิด คิดดูว่ายากขนาดไหน มันขึ้นกับเสียงสระเลยนะว่าสระตรงนั้นเนี่ยสั้นหรือยาว ถ้าสั้นเนี่ยพื้นเสียงเป็นตรี สระเสียงสั้นเนี่ยพื้นเสียงเป็นตรีใส่ได้แค่ไม้เอกได้เสียงโท คือสูตรของมันจำได้ไหมตอนที่มันเป็นคำเป็นน่ะอักษรต่ำเนี่ยเวลาเห็นมันต้องบวกหนึ่ง เห็นเอกเป็นโทเห็นโทเป็นตรีแต่เนื่องจากพื้นเสียงมันเป็นตรีอยู่แล้วเนี่ยมันจึงไม่ไม่ต้องใส่ไม้โท เพราะพื้นเสียงมันเป็นตรีอยู่แล้วคะคะมันเหมือนไอ้คำว่าคุกกี้อ่ะแล้วนักแปลคุกอ่ะเสือกไปใส่ไม้โทให้มัน จะใส่ทำไมอ่ะมันอ่านว่าคุกอยู่แล้ว เข้าใจป่ะคุณไปใส่ไม้โทให้มันทำไม ป้าก็คือหนอนว่าเขียนเอเป็นโทเห็นโทเป็นตรี จะจะเขียนให้ลบมาหนึ่งเสียงตรีให้ใส่ไม้โทเฮ้ยไอ้นั่นมันคำเป็นแต่คำตายเนี่ยพื้นเสียงมันเป็นเสียงตรีอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ให้มัน ที่บอกว่าราชบัณฑิตเข้าใจผิดคือตรงนี้ ถ้าสระเสียงยาวเนี่ยพื้นเสียงเป็นโทใส่ได้แค่ไม้โทได้เสียงตรีเช่นแวบกับแวบไอ้แวบเนี่ยไม่มีไม้เอกนะเว้ย หลายๆคนไม่เขียนแวบกันมีไม้เอกไม่ได้เพราะมันเป็นเสียงโทอยู่แล้วจะไปใส่ไม้เอกทำไมให้มันรก ทีนี้ลำบากใจเลยเนี่ยก็คือว่าพจนานุกรมฉบับปัจจุบันเนี่ยฉบับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย คำว่าลอกแลกอ่ะพี่สะกดแบบมีไม้เอก จริงๆไม่เชื่อเปิดดู ลอกแรกพี่มีไม้เอกวอกแวกพี่มีไม้เอก จริงทีนี้เราก็งงไงว่าลอกอื่นเนี่ย ลอกโคลนลอกเลนลอกกันบ้านเพื่อนมันไม่มีไม้เอก แลกเปลี่ยนแลกหมัด แลกเงินมันไม่มีไม้เอกแล้วลอกแรกมันมีไม้เอก แล้วเขาอธิบายเป็นตุเป็นตะเลยนะราชบัณฑิตมีอยู่คนหนึ่งเขาเป็นนักภาษาศาสตร์เขาอธิบายเป็นตุเป็นตะแบบเข้ารกเข้าพงมาก คือขี้เกียจไปเถียงกับเขาไงแล้วเขาดื้อ เราก็เลยจะทำยังไงดีตอนนั้นเนี่ยก็เจอปัญหาเนี่ยล็อกแรกอะ เอ่อบรรณาธิการคนหนึ่งไม่ใช่ผมนะเขาแก้ปัญหาด้วยวิธีบอกน้องพิมพ์แม่งไปไม่ไม่ใส่ไม้เอกอะถ้าใครทัวร์มาเนี่ยบอกเรายังไม่ได้ซื้อพจนานุกรมฉบับล่าสุดคือตอนนั้นปีพจนานุกรมออกใหม่ๆทีนี้ผมก็เจอปัญหาเดียวกันน่ะน้อง ล็อกแรกนี่พี่ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเถียงกับคนอื่นเขา พี่ไม่ชอบทะเลาะกับคนอื่นขอเปลี่ยนเป็นหลุกหลิกได้ไหมแม่งแปลอย่างเดียวกันน้องบอกได้ครับพี่ แก้ปัญหาได้แล้วเข้าใจปะวิธีแก้ปัญหาแม่งมีหลายวิธีแล้วผมเนี่ยแม่งอันดับต้นๆเลยวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยตั้งแต่เจอมาเนี่ยเอ่อเดี๋ยว เข้าเดือนธันวาเนี่ยโหจะทำงานครบสิบสองปีเต็มๆแล้วเนี่ยยังไม่มีปัญหาไหนที่ผมแก้ไม่ได้ เกี่ยวกับการแปลเนี่ยนะผมแก้แม่งได้หมดทุกอันปัญหาอื่นถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการแปลนี่ห้ามมายุ่งกับผมนะ <laughs> เชิญไปแก้เองเข้าใจว่ารับแก้แต่เพราะปัญหางานแปลทีนี้กลับมาที่อักษรต่ำอีกทีดีนะ เพราะอักษรต่ำมันเป็นเรื่องยาก กลับไปดูอีกทีนะ อักษรต่ำเนี่ยถ้าคำเป็นเนี่ยพื้นเสียงมันเป็นสามัญ คำเป็นพื้นเสียงเป็นสามัญ ผันเอกได้เสียงโทผันโทได้เสียงตรี ก็คือเวลาเห็นเนี่ยให้บวกหนึ่งเห็นเอกเป็นโทเห็นโทเป็นตรีพื้นเสียงเป็นสามัญ เวลาจะเขียนเนี่ยให้ลบหนึ่ง นะพื้นเสียงเป็นสามัญจะเขียนเสียงตรีให้ใส่ไม้โทจะเขียนเสียงโทให้ใส่ไม้เอก จบละ ในแง่คำเป็นอักษรต่ำเพราะมันยากอยู่หมู่เดียวหมู่อื่นไม่มีปัญหาไงมันวรรณยุกต์มันตรงตามรูป นะคำเป็นจบแล้วนะพื้นเสียงเป็นสามัญใส่เอกได้เสียงโทใส่โทได้เสียงตรี ทีนี้เวลาจะเขียนก็ให้ลบหนึ่งจะเขียนเสียงตรีให้ใส่ไม้โทจะเขียน เอ่อเสียงโทให้ใส่ไม้เอกอันนี้คำเป็น แต่ถ้าคำตายเนี่ยต้องดูเสียงสระก่อนถ้าสระเสียงสั้นเนี่ยพื้นเสียงเป็นเสียงตรีใส่ได้แค่ไม้เอกได้เสียงโท เพราะมันเห็นแล้วมันบวกหนึ่งไงเห็นไม้เอกได้เสียงโททีนี้ไอ้ สระเสียงยาวเนี่ยพื้นเสียงเป็นโทอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องใส่ไม้เอกอีกใส่ได้แค่ไม้โท ได้เสียงตรี เช่นแวบกับแวบ มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะไอ้แวบเนี่ยเรื่องวัยรุ่นเนี่ยบางทีมันแวบ อย่างเงี้ยมันได้แต่เราต้องเขียนให้ถูกว่ามันเขียนแบบนี้ อ่ะทีนี้พูดแล้วผมตกไปนิดนึง หางเสียงแบบวัยรุ่น จริงอะจริงดิจริงปะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ถ้ามันเป็นเรื่องวัยรุ่นใช้ได้ แต่โปรดใช้ให้เยอะๆอย่าใช้ท่อนเดียวคือผมเคยเลยนักแปลเนี่ยแปลมาเนี่ยจริงอะจริงดิจริงปะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยแต่แม่งมีฉากเดียวบอกให้น้องก็ไปเติมมาหลายๆฉาก เพราะวัยรุ่นคุยกันน่ะถ้าจะใช้หางเสียงอย่างนี้ต้องใช้อย่างนี้แต่ไปเอาไม้เอกออก เขาถามอ้าวคุณหนอนเขาเขียนอย่างนี้กันทั้งอินเทอร์เน็ตเลยนะทั้งโซเชียลเลยนะบอกก็มันเขียนผิดไง ถามเนี่ยจริงอะอะอะไรมีไม้เอกไหม ไม่มีแล้วอะของน้องทำไมต้องมีไม้เอก ในเมื่ออะมันเสียงเอกอยู่แล้วอะน้องจะใส่มาทำไม ดิฉันดิมีไม้เอกไหมไม่มีเออแล้วน้องใส่มาทำไมปะยางมีไม้เอกไหมไม่มีเออแล้วใส่มาไหมน้องก็จำนวนด้วยเหตุผลน้องก็ไปแก้มาเข้าใจป่ะเวลาที่บอกว่าคุยกันด้วยเหตุผลเนี่ยแบบนี้ ไอการใช้ hard power soft power เนี่ยแม่งคืออย่างนี้ เข้าใจป่ะ วิธีอ่ะเรารู้วิธีอย่างนี้กันมานานแล้วไอ้นี่มันต้องใช้วิธีละมุนละม่อมแล้วก็พูดกันแล้วไม่ต้องเชื่อกันไอ้กรณีไม่เชื่อเราก็ต้องลงโทษแต่ว่าวงการแปลนี่ระวังนะเวลาลงโทษเนี่ยบทลงโทษเขามีสถานเดียวประหารชีวิต เวลาคุณทำอะไรที่สั่งว่าห้ามทำเนี่ยแล้วคุณทำไปเนี่ยเขาประหารชีวิต ก็คือเขาขึ้นบัญชีดำเลยนักแปลคนนี้เสร็จ กลับมาตรงนี้ก่อนเข้าใจยังเรื่องการผันวรรณยุกต์ ไปสอนลูกได้ไหม
ได้
ได้นะ เข้าใจไหม
อธิบายลูกเยอะหน่อย ต้องไปทวนค่ะอาจารย์
ต้องไปทวน เรื่องนี้มันคือเรื่องยากที่สุดของภาษาไทย เรื่องการผันวรรณยุกต์เนี่ยเพราะฉะนั้นใครฟังเที่ยวเดียวเราไม่เข้าใจเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะและไม่ต้องคิดว่าตัวเองหัวช้าเพราะแม่งยาก ยากมากแล้วกว่ามันจะลงตัวอย่างเงี้ยมันใช้เวลาเป็นร้อยปี สอสามสอเนี่ยเดิมเนี่ยเรามีเกณฑ์การใช้นะ สอเสือใช้เป็นพยัญชนะต้นสอศาลาใช้เป็นตัวสะกดสอฤๅษีใช้เป็นตัวการันชีวิตง่ายเลยไหม ง่ายไหมยกเว้นคำดังต่อไปนี้มันก็จะมีแค่คำยกเว้นไม่กี่คำ มันก็จะง่ายทีนี้มันมีคนทะลึ่งรู้ดีเฮ้ยหงนี่ทำไมเอาสองฤาษีมาการันวะบาลีก็สอเสือเอ่อสันสกฤตก็สอเสือมันต้องสอเสือดิแล้วแม่งก็แก้ชีวิตก็พังไง ชีวิตก็ยากไง แต่นี้ราชบัณฑิตเนี่ยจะมีพี่คนหนึ่งผมเรียกว่าพี่สายแข็งวันไหนพี่สายแข็งไปนะ พี่เขาจะชนะ ไอ้คำว่าอากาศเนี่ยทั้งบาลีสันสกฤตเนี่ยมันใช้สอเสือสะกด ทำไมเราใช้สอสาราสะกดวะปีสายแข็งเขาบอกว่ากูใช้กันมาตั้งแต่อยุธยาแล้วมึงเข้าใจป่ะสอสารามันใช้เป็นตัวสะกดเว้ยเราไม่สนใจว่าบาลีสันสกฤตเขียนว่ายังไงนี่เรากำลังเขียนภาษาไทยอยู่คำว่าอากาศแม่งถึงยังอยู่ไง เข้าใจป่ะแต่โอกาสเนี่ยพี่เขาไม่ได้ไปไง โอกาสสมัยก่อนแม่ก็สอสาราสะกดเนี่ยแต่พี่เขาไม่ได้ไปไง พี่เขาไม่ได้ไปประชุมด้วยไงแม่เลยกลายเป็นสอเสือ เข้าใจป่ะ คือชีวิตชีวิตแม่งเป็นเช่นนี้